ปลาช่อนปลาช่อนครับปลาช่อน กัดแล้วนะครับกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดเบาๆ อุ้ยตา โอ้ยต้องเอาแล้วครับตัวนี้ ตาหลุดแล้วต้องเอาแล้วแหละ เนี่ย ว่าจะปล่อย เราคงต้องได้เอาแล้วนะครับทุกคน ตาหลุดแล้ว ไม่ปล่อยได้แหละปล่อยไม่ได้แล้ว ปล่อยไปก็ไม่สมประกอบแล้วครับต้อง เอาไปกินอย่างเดียวแล้วครับถึงจะตัวเล็กเราก็ต้องกินขนาดลูกปลาเขายังกินเลยครับแล้วก็ ปล่อยไว้ไม่ได้ ครับผมตัวแรกผ่านไปนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้เราก็จะเอาครับ ตามัน กระดอนออกมาได้กระเด็นกระดอนออกมาได้ ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยว่าจะ ปล่อยสักหน่อย ลุ้นกันต่อครับทุกคน ตีไปเรื่อยๆครับ โอ้เร็วๆพอดีเลยวิ่งออกไปพอดีเลย นี่กัดไม่โดนโอ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วส่งเหยื่อแล้วครับส่งแล้ว โอ้โหวิ่งแล้วนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหวิ่งเหรอ วิ่งเหรอ เนี่ย ไซส์ขนาดนี้เลยครับทุกคน ตัวนี้เราก็จะปล่อยนะครับทุกคนไซส์เล็กๆอย่างนี้แต่ตัวเมื่อกี้เราปล่อยไม่ได้นะครับทุกคนตัวนี้เราก็ปล่อยนะ โอเคครับไม่ได้เอา ครีมมาด้วย เต็มปากเลยครับทุกคน ตัวเล็กๆไม่นึกว่าจะตัวใหญ่ โอ้ย JN FROG ขนาดกลางนะครับทุกคน นี่ ครับผมตัวนี้ไม่เป็นอะไรนะครับปล่อยได้ครับ เอาไป ไป เอาไป หากัดเบ็ดใครโตๆก่อน JN FROG นะครับ